อุ้ยคักกะหรี่เด้ท่านผู้ชมเอ้ย พู้นน่ะมาเห็นน่ะบังเอิญเด้นี่ ก็เลยได้ถ่าย กำลังสิออกไปดงบัง ก็เลยได้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งบางเทื่อจังหวัดใดหรือว่าบ้านใดเพิ่นสนใจนะ เอาไปเลียนแบบเบิ่งเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ เบิ่งดูข้าว คักขนาดเลยพู้นน่ะ เขาเจ้ามา เขาเจ้าสิไปเป็นแบบเป็นกลุ่มหั้นนะจ๊ะ ไปเหมาเป็นทุ่งอันนี้นะ ตัดกัน ซุมื้อนี้บ่มีแล้วมานั่งลกหญ้าเจ็บหลังเจ็บเอว หว่านข้าวก็หว่านชะไป ออกบ่ออกแล้วแต่มึง บัดนี้หญ้าขึ้นมาก็หญ้า เขาเจ้าก็ตัดเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอานี่ สมัยนั้นน่ะโอ้ยดำเอา เจ็บหลังเจ็บเอว คุมื้อนี้ หว่านข้าวนี่สองสามคนแล้วเบิดทุ่งพู้นแหล้ว สำบายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลดนี่ ผู้หลังบ้านน่ะโอ้ยเสียดายข้าว สิไปตัดมันหยัง อย่าไปคิดจั่งซั้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่พู้นน่ะ เจ้าตัดถิ้มตัดถิ้ม คักอีหลีพู้นน่ะ พู้นน่ะ เต็กก่อน เครื่องไปสังวืดวืดไป โอ้คัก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  นี่ล่ะ อันนี้หมอนุ้ย บ้านดงสวงมาได้เมียบ้านนาหลวงอะนี่ พอดีเจอคนรู้จักพอดี โอ้เด้คัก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  คักเด้หม้องมีข้าวบ่มีข้าวเขาเจ้าก็ตัดป้ายไปให้เบิด พู้น เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยคักขนาดเลย ไป ไปทุ่งใดเป็นทุ่งนั้น พู้นน่ะหญ้านำคะนาเขาเจ้าก็ตัดให้เบิด เจ้าเล็มตัดให้เบิดพู้นน่ะ บ่แม่นว่าตัดแต่ข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย หญ้านำคันไร่คันนานี่ เขาเจ้าตัดให้ไปพร้อม พู้นน่ะ พู้นน่ะพู้นน่ะ โอ้คัก พู้น พู้นใบมีดเขาเจ้าก็ได้การ คักคักพู้นน่ะโอ้ยพอจ้างได้นี่ ตัดไปพร้อมนำคะนาก็ได้ พู้นน่ะ